สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนนะคะ เข้าสู่คาบเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องที่คุณครูนำมาสอนนะคะ ก็คือนิทานคติธรรมเรื่องพญาช้างผู้เสียสละนะคะ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะคะโดยมีครูกระหนกวันทองพายนะคะ เป็นผู้สอนนะคะนักเรียน ยังไงก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกๆคนนะคะ เข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกันได้เลยนะคะ เรื่องที่ครูจะสอนก็เหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นในเรื่องของต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของนิทานคติธรรมนะคะ เรื่องพญาช้างผู้เสียสละนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ ที่ในคลิปที่แล้วก็ทบทวนให้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพญาช้างใช่ไหมคะศีลวะนะคะ ซึ่ง ได้เบื่อกับที่อยู่กับในฝูงก็เลยแยกตัวออกไปอยู่ในป่านะคะ แล้วก็มีพรานป่าคนนึงเนี่ยได้หลงเข้าไปในป่าใช่ไหมคะแล้วก็ได้ไปเจอกับพญาช้างศีลวะนะคะ ก็ได้ช่วยเหลือ นะคะ ได้ช่วยเหลือไว้นะคะ โดยที่พรานป่าเนี่ยได้หลงทางหลงป่านั่นเอง งั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยค่ะ นักเรียนในส่วนของเนื้อเรื่องกันนะคะ ทีนี้ พญาช้างศีลวะเนี่ยก็ได้นำพรานป่าเนี่ยไปส่งแล้ว แต่พรานป่าเนี่ยคือได้ทำเครื่องหมายไว้นะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองจะต้องกลับมา ว่าพญาช้างผู้เสียสละเนี่ยจะต้อง มีประโยชน์อะไรกับเขาแน่นอน เขาจะต้องกลับมาอีกนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ ท่านผู้เจริญ ท่านกลับมาทำไมล่ะ พญาช้างศีลวะถามเขา ซึ่งบัดนี้มายืนอยู่เบื้องหน้า พญาช้างพรานป่าตอบละล้ำละลัก ข้าพเจ้ามาหาท่านนั่นแหละ มีเรื่องอะไรหรือ พญาช้าง ข้าพเจ้าไม่มีญาติพี่น้อง แถมยังหากินฝืดเคือง มาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาของาท่านสักสองท่อน เพื่อเอาไปขาย ได้ ถ้างาของข้าพเจ้าจะช่วยให้ท่านเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ พญาช้างศีลวะพูดด้วยความเต็มใจ จากนั้นก็หมอบลงนะคะ นักเรียนอันนี้ก็มีภาพประกอบให้ดูด้วยนะคะ พรานป่าดีใจมาก จึงรีบเอาเลื่อยออกมาเลื่อยตรงบริเวณส่วนปลายงาทั้งสองข้าง แล้วก็รีบเดินทางกลับไปเมืองพาราณสีนำงาช้างไปขายให้พวกช่างงาได้ราคางามทีเดียว เขาเป็นอยู่อย่างสบายได้ระยะหนึ่ง เงินก็หมด จึงเดินทางกลับมาขอตัดงาส่วนที่เหลืออีก พญาช้าง งาสองท่อนที่ท่านให้ไปขาย ได้ราคาเพียงแค่ใช้หนี้ เท่านั้นข้าพเจ้ามาครั้งนี้ก็เพื่อจะมาขอ ที่ยังเหลือไปอีก พานอดครวญอยากได้อีกนะคะ มาดูต่อนะคะ เชิญท่านตัดเลย พญาช้างศรีละวะบอกพรานป่าพางหมอบลงพรานป่าก็ตัดเอางาไปอีก2ท่อน รายได้จากงา2ท่อนนี้ช่วยให้เขาอยู่อย่างสบายได้ระยะหนึ่ง จากนั้นเขาก็กลับมาขอตัดงาส่วนที่ยังเหลืออยู่อีก จนครั้งสุดท้าย มาขอตัดเอาโคนงาส่วนที่ยังฝังอยู่ในเนื้อ เชิญท่านตัดเลยพญาช้างศรีละวะเสียสละให้เหมือนอย่างเคย พรานป่า จึงมาเอาเลื่อยแล้วปีนขึ้นไปตัดจนขาด คั้นได้ตามความต้องการแล้วก็รีบจากไปด้วยความดีใจ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวอ่านกันต่อเลยค่ะเด็กๆขณะที่เขาเดินจากพญาช้างศรีละวะไปด้วยความดีใจนั้น ก็พลันเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น คือแผ่นดินตรงที่เขาเดินอยู่นั้นได้แยกออก แล้วสูบเขาจมหายไป แล้วทันใดนั่นเองก็มีเปลวไฟจากอเวจีมหานคร ลุกท่วมร่างของเขาแดงฉาน เทวดาตนหนึ่งสถิตอยู่บริเวณป่านั้นเห็นพฤติกรรมของพรานป่ามาตลอด จนกระทั่งถึงเวลาที่แผ่นดินสูบ จึงพูดขึ้นเสียงดังว่า คนอกตัญญูเห็นแก่ได้แม้ใครยกแผ่นดินให้เขาครอบครอง ก็ไม่ทำให้เขาหยุดโลภได้ ฝ่ายพญาช้างศรีละวะแม้บัดนี้จะไม่มีงาแล้วก็ต้องสู้ข่มความเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน ต่อมาไม่นานก็ล้มไปเมื่อถึงอายุไข นิทานธรรมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนอกตัญญูแม้ตอนแรกจะดูรุ่งเรืองแต่สุดท้ายก็จะพบความวิบัติ เหมือนอย่างพรานป่า อกตัญญูต่อพญาช้างศรีละวะแล้วพบกับความวิบัตินั้น เป็นไงคะเรื่องนี้นักเรียนอ่านแล้วรู้สึก เห็นพฤติกรรมอย่างไรบ้างคะ พฤติกรรมในเรื่องของความโลภใช่ไหมคะนักเรียน ความโลภของพรานป่าที่ไม่รู้จักพอนะคะนี่ก็เราจะเห็นพฤติกรรมงั้นเรามาสรุปกันค่ะว่านิทานคติธรรมเรื่องพญาช้างผู้เสียสละเนี่ยให้คติที่ว่าอะไรลูกทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะในสังคมเนี่ยย่อมมีทั้งคนดีและคนชั่วนะคะเป็นปกติค่ะมันจะต้องมีทั้งคนดีและก็คนชั่วที่ปะปนกันไป เพราะนั้นเราควรจึงนำคุณธรรมของคนดีนะคะมาเป็นแบบอย่างนะพร้อมทั้งให้สติปัญญาพิจารณาให้รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนชั่วเพื่อหลีกเลี่ยงการคบหาอันอาจจะนำมาสู่ภัยตนเองซึ่งนักเรียนก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ นำมาสู่ในเป็นข้อคิดที่นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือมุ่งให้ข้อคิด นะในเรื่องของความเสียสละที่สะท้อนผ่านพฤติกรรมของพญาช้างความเสียสละเป็นสิ่งที่ดีนะคะนักเรียนนะคะ แต่ บางครั้งเสียสละให้กับคนที่ไม่รู้จักค่าเนี่ยก็ให้กับคนที่ชั่วเนี่ยก็คือเสียเท่าไหร่เสียสละเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนะคะเพราะนั้นความเสียสละเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็สะท้อนผ่านพฤติกรรมของตัวละครก็คือพญาช้างออกมาและยังมุ่งเสนอผลของการทำชั่ว ผลของการทำชั่วที่พรานป่านั้นทำไว้นะคะว่านะคนทำดีย่อมได้ดีแต่ถ้าทำชั่วเนี่ยก็ย่อมวิบัติแน่นอนนะคะก็จะได้เห็นว่า จากพรานป่าที่หาประโยชน์ใช่ไหมคะไม่เกรงใจเลยไม่รู้จักพอโลภนะจนสุดท้ายถูกแผ่นดินสูบลงไปในที่สุดนะคะ นักเรียนอ่านแล้วเห็น แล้วได้ข้อคิดแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะได้นะคะ อันนี้เรามาเสริมความรู้กันบ้างนะคะในเรื่องของการ ใช้ลักษณะนามของช้างเผื่อนักเรียนได้ไปท่องเที่ยวในสวนสัตว์หรือได้ไปดูช้างนะคะนักเรียนก็ จะรู้ว่าลักษณะที่เขาใช้เรียกกันเนี่ยนักเรียนจะได้เรียกได้อย่างถูกต้องนะคะเป็นการเสริมความรู้เข้าไปนะคะคือช้างป่านะจะเรียกเป็นตัวนะคะช้างบ้านมีควานช้างก็คือมีคนดูแลนั่นเองควานช้างจะเรียกว่าเชือกนะคะถ้าเป็นช้างหลวงก็คือเรียกว่าช้างถ้าช้างหลายตัวจะเรียกว่าเป็นโขงใช่ไหมคะ นะคะแล้วงานของครูนะคะก็จะเป็นการเขียนในแผนภาพโครงเรื่องนะคะเรื่องพญาช้างผู้เสียสละนั่นเองนะคะครูก็สรุปมาให้กับนักเรียนแบบนี้แล้วนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยนำไปเขียนใส่ในสมุดแบบฝึกหัดภาษาไทยของคุณครูนะคะนักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ขึ้นแผนภาพโครงเรื่องเรื่องพญาช้างผู้เสียสละตัวเต็มบรรทัดนะคะและส่วนตัวละครสถานที่ต่างๆนักเรียนก็เขียนตัวครึ่งบรรทัดนะคะอย่างที่เราเคยทำมาในบท ต้นๆแล้วนะคะนักเรียน นักเรียนก็สามารถดูในนี้และสามารถลอกลงไปได้เลยนะคะในสมุดแบบฝึกหัดนะคะย้ำนะคะนักเรียนงานลงในสมุดแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน ค่ะ สุดท้ายนะคะเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะแล้วคลิปต่อไปครูจะนำเรื่องอะไรมาสอนกับนักเรียนนั้นเดี๋ยวนักเรียนก็ติดตาม กันในคลิปต่อไปของคุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ